มาแล้วมาแล้วป๊าดบ่าวซ่อนสิเห็นหยังเนาะบัดนี้ น้ำผึ้งแท้มันบ่ผึ้งเดือนห้า
อย่างน้อยอย่างน้อย
ถ้าเดือนหกนี่เด้
เดือนห้าแล้วเขาของมัน ไอโอมา
อืม
สั่นมา
ของของลุงสีให้ผมมาเดือนใดบัดนี้
เดือนห้าแล้วครับมันหึงครับอะไร
มันเหิงมันบ่ตัวนะ
แม่นนี่เด้อเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
จุ่มแล้ว
ไฟ ไฟไฟจาดบ้านผมเนาะครับภาษาลาวบ้านเฮาไฟจาดเนาะบ่แม่นไฟแช็กไฟจาดอันนี้นะ
อันนี้หัวยังติดน้ำอยู่ด้วยเนี่ย
ขีดเลยแบบนี้ฮะ เอาเอาดอกไม้ดีหายบอก
เออติดนะครับ
ครับ
โอ้ เอาไหมมึงนู้เอา ยานเพิ่นบ่แน่ใจ นี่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 ครับ
จุดพุทลงไปแล้วขึ้นมาจุดรถนะฮะจุดรถ
ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาวนะครับที่เถียงนาลุงศรีโอ้ยบรรยากาศเก่าๆนี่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 ครับ
เด้อแบบนี้
เดี๋ยวนะอันนี้ยังเปียกอยู่เนี่ย
น้ำเปียกดีฮะ
น่านี่บ่ครับ ติด สุดยอดเลยนะครับนี่ก็คือ
ของแท้ครับนะ
การการการเบิ่งน้ำน้ำผึ้งของแท้เนาะลุงศรีเนาะ
ครับให้ เอฟ ซี หูจักว่าเพิ่นอยากซื้อทางอื่นก็ตามแต่ครับให้ทดลอง
ถ้าซื้อซื้ออยู่ใส่ก็ได้เนาะ
เอาไปขีดจุ่มลงไปแล้วเข็มทำมันติดแล้วแสดงว่าของแท้
บนน้ำอ้อยน้ำตาลนี่เดี๋ยวออกอยู่บ่
มันบ่จะออกแล้วครับ
บ่จะออกมันบ่
ครับ
อืม บุญหลงนะครับโป้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
มีแต่เพื่อนกัดลิ้นนะนี่กับเจ้าแตกหมด
ผมมาว่าสิมาเอารถ บ่ได้มาเอาจากเทือกกล่องอันนี้เนาะ บุญหลงเอาให้บุญหลงซ่อมซะ
ซ้อมโอ้ยโอ้
ลุงลุงเราก็บ่สบาย
โอ้ยเป็นที่นั่งได้นี่ที่นั่งอย่างดีเลย
อืม ครับน้องๆก็มา
ลงง่ายแล้ว
โอ้ย
อยู่นะครับ ตอนนี้ลุงศรีก็เตรียมตัวรอยายมาเนาะ
ไปเร็ว มาก
กินข้าว
มากก็บ่อยากมา
กินกาแฟต้มน้ำฮ้อนนะครับนี่ก็เป็นชีวิตแบบบ้านๆนะครับแต่ก่อนก็สิไปอยู่พุ่นละ นอนอยู่พุ่นเป
เป็นมาแต่เช้าแต่เช้า
ตั้งเสาก็แล้วแล้วตั้งเสาก็ได้ตั้งเสาแล้วก็ปานจับเยี่ยมไปแล้วก็สาบเสาไล่หลังไป
นี่ครับน้ำผึ้งของแท้นะครับนะ ลุงศรีก็ ส่วนมากก็สิเอามา
ส่งกาแฟ
ส่งกาแฟเนาะ แต่ส่วนมากผมมักแต่ส่งน้ำฮ้อนนะ กิน อิ่มจนเที่ยงเลยครับ นี่มีสารอาหารครบถ้วนน้ำผึ้งนี่ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ
ของแท้นะมันพิสูจน์ง่ายๆวิจัยง่ายๆ
ลงก็ ครับ วิธีทดลองก็คือเอาไม้ขีดนี่ครับไม้ขีดกับเฮาเนี่ย
ขีดไฟ
ไม้ขีดไฟนี่สมัยตะกี้นะครับจุ่มลงนะครับในน้ำผึ้งนะ แล้วก็มาขีดลองเบิ่งถ้าติดนี่คือของแท้นะครับถ้าไม่ติดนี่คือ
ของปลอม
ของแท้ แท้เขาไม่ใช่แท้เราครับ คือของปลอมนั่นแหละครับผสมอาจจะผสมน้ำตาลผสมน้ำอ้อยนี่มา อาจจะเป็นมิ้มพวกนี้เนาะ
แม่นผสมกัน บางเทื่อเขาก็ต้มเองน้ำตาลปี๊บได้ใส่
น้ำตาลปี๊บเนาะ
แม่น แล้วก็ใส่ให้มันได้กลิ่นน้ำผึ้งซื่อๆ
ลง อืมลงลง เดี๋ยวมีอ่ะมีมีอาหารมาให้บุญลง นี่นะครับนะ ซื้อปิ้งไก่นะครับเครื่องในปิ้งไก่มาให้บุญลง เบิ่งบุญลงจะกินเป็นบ่ครับ เอิ้นมาหนูฮะสั้นสั้นสั้นเอิ้นมาหนูสั้น
ลองลอง มานี่มา
ฮะเห็นบ่ปลาซ่อนเอิ้น
มาหาลุงเดียวแม่เร็ว
เลี้ยวหน้างวกเลย
เดี๋ยวมา
ซ่อนซ่อนซ่อน
ลุงเดียวลุงเดียวเอายังให้นี่เร็วมาเร็ว
เร็วๆนี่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 
เป็นอันนึง
นี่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 
ไหนแม่ เร็ว
เอาซ่อนเอามาให้ลองบุญซ่อน นี่นี่นี่แกะแกะซ่อนซ่อนซ่อน แกะให้มันลงเนาะ
ยาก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 
อืม
เอาเร็วนี่เร็วมาลุงเดียวเอายังให้นี่
ว้าเป็นหนุ่มแล้ว โอ้ยเบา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 ได้เบาพี่
เบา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 
ป้า
โอ
ขับอืดเล้ย
ยของชอบเลย อืมคือขนุนขนาดเนาะ
นิสัยดี
อืม
จัน
จันเจ้ารังเกียจตลอด
จันเจ้าอัน
ปอ
กัดกะ บ่รังแกน้องได้ นิสัยดี
อืม
เอากินแล้วเก็บไปทิมพร้อมป่ะนี้
เก็บไปทิมเอาไปทิมโอ้ย
ไป <laughs> ขาย
ทิมใส่ไฟมา
บ่อยเก็บไปทิมมาขายทิมเลย
อืม
ไว้
หนาวเนาะพอสิบ่อยาก
ไว้แซ่บบ่เอ๊ะ
แซ่บบ่
หมดแล้วลูกหมด
แซ่บบ่เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เสือแล้วก็ดึงเดียวได้เสือแล้วขาดมา
ขนุนขนุนจันอีจันเจ้าพร้อมผิดเพิ่น
อืม
เมื่อวานเนี่ยคู่ไอ้ไอ้เล่นหนี <laughs> น้องเล่นตาม
ไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มานอนนำเมื่อคืนนี่นะ นอนข้างกองไฟนี่แหละ มามีตติ้งเพิ่นว่า
มันอุ่นเนี่ยเนาะ
แน่นอนเดีย นอนกองเตรียมอยู่ในนี่แหละ
โอ้ลูกสีบ่ได้ไปใส่อันนั้นล่วงกบบ่ล่วงกุ้งบ่
บ่ได้เอามันมันแห้งแล้วครับ
อืม
ลูกฟ้าวานคืนฮะ
บ่ได้บ่
ได้อยู่นะ คู่ละสามโลสี่โลแล้ว
อืม พอได้กินเนาะ นี่คือบรรยากาศเถียงนาลุงศรีนะครับนะ ซึ่งคุณยายก็ยังมามาลุงศรีกำลังรอ กินกาแฟรอนะครับ อีกเดี๋ยวหน่อยคุณยายมาก็กินข้าวกินน้ำก็ออกไปทำงาน บรรยากาศคือยังคือเก่าอยู่ครับ
เนาะ อืมกินเนี่ย
เอาเอาน้ำใส่ละไปหดมาหดนี่ซะ
ได้ครับ
เอาน้ำแห้งเอาน้ำใส่มาหด หดมันหด
มา ทุดมันนี่
ครับ
ดูดเอาหันเด้ครับมันแห้งมันแห้งเลยเด้
บอก
เมื่อดูดมันยังบ่แห้ง
อ๋อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้มาแล้ว
มาเร็ว
ไผนะ อ๋อ ทีมงานคนงานเพิ่นกำลังมา เห็นบ่บุหลงไผมานุ่มลง
เรื่องมันไหนมานะ
ต้อนรับแขกนุ่มลง
มาส่งก็
อืม หายไข้แล้วเมื่อวานไข้
ไปแล้ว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  ต้อนรับแขกแล้วพอ
ไม่เอ๋ กาแฟเนี่ย
อ๋อดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ ขยันขยัน
หนาว
หนาว ผิงไฟนะครับหนาวมากเลยนะครับนะ ต่างกับบ้านผมหลาย บ้านผมก็ยังสิมีความอุ่นแหน่จังน้อย นี่มาหนาวเลยแหละ แต่ขอบคุณทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศเถียงนาลุงศรีนะครับยามเช้าๆมาเจอกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับ